ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราจะคุยกันต่อเนื่องจากที่แฟนรายการถามไถ่เรื่อง เมลอน เมลอนเป็นพืชตระกูลแตงที่มีราคาสูง นะอันนี้ก็ ความเป็นมาก็เป็นที่รับรู้กันอยู่ว่าบริษัทเอกชนเขาก็มีการส่งเสริมการปลูกเมลอน แล้วเวลาไปปลูกเมลอนเขาก็ไปปลูกในโรงเรือน นะเขาก็มีขายโรงเรือนท่านจะปลูกเมลอนส่งเขาท่านก็ซื้อเมล็ดพันธุ์เขาแล้วก็ซื้อโรงเรือนเขาด้วย นะ ทีนี้มีคำถามว่าแล้วทำไมต้องไปปลูกในโรงเรือน ที่เขาไปปลูกในโรงเรือนนะเพราะว่าเขาต้องการควบคุมหนึ่งโรค สองแมลง สาม ก็คือ เรื่องของ อ่าการที่จะไม่ให้ต้น เปียกน้ำ นะฮะเพราะว่าถ้าเปียกน้ำแล้วมันสร้างปัญหาใหญ่เรื่อง โรค แล้วมันก็ดูว่าอู้ทันสมัยเนาะ อะไรประมาณอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเมลอนเป็นพืชตระกูลแตงชนิดหนึ่งที่ราคาอาจจะแพง ราคาอาจจะสูง นะฮะก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าปัญหาเมลอน แตงโม แตงกวา แตงร้าน บวบ ฟักเขียว ฟักทอง เหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมด คือยังไงครับ ไอ้ที่เขาไปปลูกในโรงเรือนเนี่ย เพราะเขากลัวว่าเวลาฝนลงหนักๆนะฮะ พอฝนลงหนักๆ ใบก็เปียก โรคทางใบก็เยอะนะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าระบบระบายน้ำไม่ดี น้ำก็จะขัง น้ำก็จะแช่ ก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาล ผมจะลองไล่ให้ฟัง อย่างกรณีที่ถ้าปลูก แล้วเราเห็นใบแตง ใบพืชตระกูลแตงเนี่ย จะเห็นว่ามันเริ่มเป็นจุดสีเหลือง แล้วก็ใต้ใบจะเริ่มเป็นขุยสีเทาๆนะฮะ จากจุดเหลืองเริ่มเปลี่ยนเป็นจุดสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดเหลี่ยมตามเส้นใบของใบแตง นี่อย่างนี้โรคลาน้ำค้างนะครับ เป็นเชื้อราโรคลาน้ำค้าง เพราะว่าเป็นโรคที่พอเป็นแล้วก็ใบก็จะเสียหายไป ทีนี้พอเข้าหนาว หน้าหนาวหนาวเนี่ยครับ โอ้ก็ปรากฏว่ากลางคืนอากาศเย็น น้ำค้างแรงนะครับ เป็นโรคราแป้งขาว Powdery mildew นะครับ ใบจะแห้งกรอบไปเลย นี่ล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดความเสียหายเห็นไหมครับ เอาแล้วพอฝนตกหนักๆ ใบก็เปียกแล้ว ไอ้โรคที่ถึงตายนะครับ ก็คือว่าถ้าระบบระบายน้ำออกจากแปลงไม่ดี ไม่ยกแปลงให้สูง ไม่มีระบบระบายน้ำที่ดี รากก็จะแช่น้ำนะครับ พอรากแช่น้ำ โรคที่ตามมาก็คือโรคเถาเหี่ยว ซึ่งเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมออกซิสปอรัม นี่ อันนี้เหี่ยวแล้วใบเหลือง เกิดจากเชื้อรามันไปอุดตันท่อน้ำเลี้ยง แต่บางทีมันก็มีครับ ถ้าความชื้นดินเนี่ยชื้นแฉะ แล้วมันมีเชื้อโรค เพราะดินอาจจะไม่ได้รับการบำบัด ก็มีโรคเหี่ยวที่เกิดจากแบคทีเรีย อันนี้เหี่ยวแล้วใบไม่เหลือง ใบจะเขียวๆ แดดแรงๆมันจะเหี่ยวฟุบเหี่ยวฟุบนะ แต่ถ้าอากาศดีๆก็ยังฟื้น สองสามวันต่อมามันจะตายเลย เหี่ยวฟุบไปเลย แล้วถ้าเมื่อไรที่มีเต่าแตง มากัด ไอ้ต้นนี้ แล้วมันไปกัดต้นปกติ มันก็จะพาโรค ไปด้วย เห็นไหมครับ อันนี้เฉพาะโรคนะ เอาไปดูแมลง พืชตระกูลแตงตอนที่แตงแตกใบเบี้ย คือเพิ่งจะมีใบเกิดมาไม่กี่ใบเนี่ยนะครับ ถ้าเต่าแตงตัวสีส้มๆ แล้วก็หัวยาวตัวยาว เนี่ย มากัดกินบางทีก็กินเป็นวงบางทีก็กัดจนแหว่งแล้วกินกุดหมดเลย อย่างนี้แตงก็หมดชีวิต อ้าวพอจะเลื้อยเถาพอจะทอดยอด นะปกติเถามันต้องเลื้อยต้องเดินไปเรื่อยใช่ไหมครับ ยอดมันชะงักซะแล้ว ที่เขาเรียกว่าเกิดอาการเถาตั้ง อันนั้นก็เกิดจากเพลี้ยไฟ มาดูดกินแล้วแตงก็จะไม่เลื้อยไม่เดินต่อไปอีก นี่ก็รุนแรงมาก นะครับ ด้วยเหตุนี้ อ้าวแล้วพอแตงไปเริ่มติดลูก จะเป็นแตงโม ฟักทอง แตงร้าน ฟักเขียว บวบ ท่านไปดูครับ พอออกมาลูกเล็กๆน้องๆนิ้วก้อย ตอนแรกก็เขียวดีอ้าว เน่าฝ่อไปซะแล้ว อันนั้นก็แมลงวันทอง ที่มาวางไข่ ด้วยเหตุที่ท่านเห็นไหมฮะผมไล่มาเนี่ย เพราะแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้สารเคมีป้องกันกำจัด โอ้เยอะเหลือเกิน กว่าจะให้แตงเจริญเติบโตตามปกติดี เขาก็เลยบอกเอาถ้างั้นก็ ลงทุนเลย สร้างโรงเรือน อยู่ใต้หลังคาพลาสติก ที่ ไม่ให้ต้นแตง โดนน้ำ นะฮะพอสร้างเป็นโรงเรือนเสร็จปุ๊บก็มีคานเหล็ก แล้วก็ปลูกแตง นะฮะบางทีก็ไม่ต้องใช้ดินเลยเพราะว่ากลัวจะมีเชื้อ เชื้อราเชื้อแบคทีเรียติดมากับดิน บางคนเอาทรายธรรมดาเนี่ยแต่ว่าให้ปุ๋ย มาทางน้ำ มาทางท่อ นะครับ แล้วก็ให้ มีเชือกห้อยลงมานะเถาแตงก็เลื้อยขึ้นไป แล้วก็เกิดลูกเกิดผล ก็ดูเป็นที่โอ้ โรงเรือนเดียวเนี่ยปลูกได้ตั้งหลายร้อยลูกแฮะ ลงทุน นั่นก็เป็นโรงเรือนปิด โรงเรือนปิดหมายความว่า อย่างบางบางแห่งก็เป็นโรงเรือนกระจกหมดเลย บางแห่งก็เป็นหลังคาพลาสติก ขอบๆก็เป็นพลาสติกหมดเลย อย่างนี้แมลงศัตรูก็จะเข้าไม่ได้ โรคก็จะเข้าไม่ได้เลย เว้นเสียแต่ว่าท่านไปสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่หรือแม้กระทั่งเดินไปเที่ยวไร่แตงไหนมาแล้วก็อาจจะเข้าโรงเรือนไม่เปลี่ยนรองเท้า เอารองเท้าที่ไปเดินผ่านไร่แตงไหนมาแล้วมาเดินในโรงเรือนไอ้อย่างนี้ก็ชักศึกเข้าบ้าน พาโรคเข้ามาในนี้ เห็นไหมฮะหรือบางทีจะเปิดเข้ามีประตูชั้นเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องทำประตูสองชั้น ทีนี้ ไอ้ความร้อนมันเยอะไปมันร้อนจัดไปก็ไม่ได้ เห็นไหมเขาก็เลยต้องทำเป็นโรงเรือนมีไอเย็นเข้ามาที่เรียกว่าโรงติดแอร์นะ เพราะไม่งั้นมันก็ร้อนเกินไป เขาก็อยู่ไม่ได้แต่มันเป็นการลงทุนที่สูงถ้าเป็นพืชอย่างเมลอนเนี่ยมันลงทุนได้ นะแต่ถ้าเป็นพืชอื่น ลงทุนแล้วมันไม่คุ้ม ท่านก็ต้องใช้ หลักการบริหารจัดการศัตรูพืช โดยพอแตงต้นเล็ก เพิ่งงอกขึ้นมา ก็ไปเอาสารคาร์บาริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาป้องกันกำจัด หรือจะเอาสารที่ชื่อว่าคิวเทอร์มาฉีดพ่นป้องกันไว้ นะ ทีนี้พอแตงเลื้อยเถาทอดยอดไป เริ่มพบเห็นบางยอดเริ่มมีอาการยอดงันยอด หยุด การที่จะเลื้อยต่อ แสดงว่ามีเพลี้ยไฟมาระบาดแล้ว ก็ต้องไปหาสารป้องกันกำจัด จะเป็นแอสเซน ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้นะฮะหรือจะเป็นไดคาโซนยี่สิบ เนี่ยอย่างนี้ก็เอามาฉีดพ่น เพื่อเป็นการ ป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ ในส่วนของโรค ก็หมายความว่าหลีกเลี่ยง ที่จะเอาดินจากแหล่งที่เคยเพาะปลูกพืชตระกูลแตงมาปลูก อย่าปลูกแตงซ้ำที่เดิม ควรจะปรับสภาพดินให้เป็นกลาง นะโดยการใส่ปูนขาวปูนมานปูนโดโลไมต์ และต้องยกแปลงให้สูงจัดระบบระบายน้ำให้ดีให้น้ำแค่พอชุ่มชื้นอย่าแฉะ นะครับท่านผู้ฟัง เนี่ย และก็การป้องกันกำจัดแมลงวันทองต้องห่อผลตอนที่เริ่มติดผลอ่อนๆนี่แหละครับ อ้าวใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึงทิดบ้วนบางปลาม้าตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่ง สี่ศูนย์ ถ้าจะส่งมาทางไลน์นะครับ ก็ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ แฟนรายการที่ นั่นก็กรุณาติดต่อมาใหม่นะฮะใส่แอดมาด้วย แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะก็แล้วแต่ว่าท่านฟังอยู่ที่ไหนนะฮะในแต่ละสื่อก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร